ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศครม.อนุมัติของขวัญปีใหม่ออกมาแล้วด้วยวงเงินสองร้อยบาทนานหนึ่งเดือนใช้จ่ายได้เลยนะคะโดยจะมีการเริ่มจ่ายผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้วงเงินรวมกันแล้วได้รับต่อคน สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทจ่ายจริงโอนจริงแน่นอนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศยินดีด้วยนะคะสำหรับการอนุมัติจากทางครม.ในการจ่ายเงินของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนโค้งสุดท้ายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านสิทธิ์ทั่วประเทศบัตรเก่าทุกคนเลยค่ะในส่วนของการจ่ายเงินวงเงินที่จะได้รับในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคนต่อรายและจะเติมเงินในส่วนของผ่านบัตรคนจนเป็นของขวัญปีใหม่ให้อีกนะคะคนละสองร้อยบาทซึ่งหมายความว่าท่านไหนที่ได้รับวงเงินนะคะอยู่ที่สองร้อยบาทก็จะได้รับเพิ่มอีกสองร้อยบาทเป็นสี่ร้อยบาทค่ะใครที่ได้รับวงเงินสามร้อยบาทก็จะได้รับเพิ่มอีกสองร้อยบาทเป็นห้าร้อยบาทซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ให้เฉพาะคนที่ถือบัตรคนจนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มบัตรเก่าเท่านั้นส่วนการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ต้องรอในรอบถัดไปในส่วนของการอนุมัติว่าท่านผ่านหรือไม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการจ่ายเงินถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับครม.มีการอนุมัติจ่ายในช่วงปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ถือบัตรคนจนทั่วประเทศนะคะผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่มีบัตรคนจนกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรคนจนได้รับสิทธินี้ตรงนี้ด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมและก็ในส่วนของการจ่ายเงินในส่วนของบัตรคนจนในเดือนมกราคมไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบแปดมกราคมค่าน้ำค่าไฟยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมแล้วก็ตามมาด้วย ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารข่าวดีที่สุดแห่งวันนำมาฝากในส่วนของการแจกของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ